เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆบรรยากาศดีๆร่มรื่นราคาสุดคุ้มให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่ไร่กว่านะครับบ้านสวนพร้อมสิ่งปลูกสร้างสี่หลังนะครับเกินคุ้ม พื้นที่กว้างมากบรรยากาศก็ดี ที่ตามโฉนด1ไร่กับอีก15ตารางวานะครับ หรือว่า415ตารางวานั่นเอง อาคารสิ่งปลูกสร้าง4หลังนะครับมี5ห้องนอน4ห้องน้ำ3ห้องโถง1ห้องครัว ตัวบ้านก็ยังสวยสภาพดีนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลย รีวิวดูบรรยากาศตัวบ้านกันเรื่อยๆกันนะครับ ด้านซ้าย เป็นห้องครัวครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก่อปูนให้พร้อมด้านขวาครับ ลานซักล้างครับถังน้ำปั๊มน้ำมีให้ พื้นที่ไร่กว่านะครับจะทำเป็นบ้านสวนสวนหย่อมก็มีพื้นที่เหลือๆครับทำประโยชน์ได้เยอะเลยทีเดียวถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้เนื้อที่ไร่กว่าครับพร้อมสิ่งปลูกสร้าง4หลังขายในราคาเพียงแค่ 2,500,000 บาทนะครับ พิกัดที่ดินอยู่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ